สวัสดีค่ะวันนี้ดาวก็ไปเจออิฐบล็อกแตกๆแบบนี้มาค่ะ บ้านใครมีอิฐบล็อกแตกๆแบบนี้เนี่ยลองลองเก็บมาแล้วก็ลองมาทำตามแบบที่ดาวจะทำให้ดูวันนี้กันนะคะ ขอบอกเลยว่าสวยงามแล้วก็ทำตามได้ง่ายๆค่ะ
หลังจากที่เราได้อิฐบล็อกมาเรียบร้อยแบบนี้นะคะ
หลังจากที่เราได้อิฐบล็อกมาแบบนี้นะคะบล็อกบางที่นะคะเขาก็จะมีรูอยู่แล้วค่ะแต่บางที่เนี่ยก็จะไม่มีรูนะคะ
เป็นอิฐบล็อกที่แบบว่าหักนะคะแล้วก็แต่มีรูแบบนี้นะ ดูทรงก็ยังสวยอยู่ใช้ได้อยู่นะคะ
เพราะฉะนั้น พอได้อิฐบล็อกมาแบบนี้เราก็สำรวจดูก่อนนะคะ
เราก็ไปทำการเจาะรูค่ะเพราะอิฐบล็อกบางชนิดเนี่ย
ว่ามีรูหรือเปล่าอย่างอิฐบล็อกที่เราได้มาวันนี้นะคะอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นรูแบบนี้ค่ะ
รูเขาเนี่ย จะเป็นรูตันนะ แต่บางชนิดก็มีรูค่ะถ้ามีรูเราก็หา
แต่อีกด้านหนึ่งก็คือเขาก่อทึบไปเลยนะคะไม่มีรูค่ะเพราะฉะนั้นพอเราได้อิฐบล็อกมาถ้าเป็นแบบที่เราได้มาแบบนี้ก็
ตะแกรงนะคะหรือว่าอาจจะเป็นตะกร้าขนมจีนก็ได้ เอามารองกั้นดินร่วงนะคะแต่ถ้าไม่มีรู
ทำการเจาะรูนะคะ วิธีการเจาะรูเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยค่ะ
เราก็เจาะรูค่ะ อันนี้เราไปเจาะรูมาเรียบร้อยแล้วนะนี่
ดาวใช้ตะปูนะคะ
แบบนี้ค่ะ
ตอกลงไปค่ะ แค่นี้เราก็ได้รูแล้วแต่ของบางเจ้าก็มีรูอยู่แล้วนะคะแต่ถ้ามีรูใหญ่ทั้งสองด้านเนี่ยก็หาตะข่ายหรือตะแกรงอะไรเนี่ยมารองอีกด้านนึงค่ะ
พอเรียบร้อยแบบนี้นะคะทีนี้เราก็ มาเริ่มปลูกเลย เราก็จะเอา เป็นกาบมะพร้าวสับนะคะ ใส่ลงไปก่อนแบบนี้ทีนี้
ก่อนอื่นเนี่ยดาวก็จะใส่เป็นกาบมะพร้าวสับ
ก็ใช้ดิน
ลงไปก่อนนะคะ เหมือนปลูกต้นไม้ทั่วไปเลยค่ะ
เราจะใช้เป็นดินที่เราหมักไว้นะคะใส่ลงไป
และตามด้วยดินที่เราจะปลูกนะคะ เราใช้เป็นดินหมักค่ะ ดินหมักใบก้ามปูนะคะ หรือว่าถ้าใครจะใช้เป็นดินถุงก็ได้เหมือนกันค่ะแต่ก็ขึ้นอยู่กับต้นไม้ที่เราจะนำมาปลูกวันนี้ด้วยนะคะ
แบบนี้นะคะทีนี้เรามาหา ต้นไม้มาปลูกกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยนะคะหลังจากที่ได้มาแบบนี้แล้วเนี่ย
ที่เราจะนำมาปลูกวันนี้นะคะเป็น ว่านหางจระเข้แคระหรือว่าตระกูลแคคตัสค่ะ
เราก็จะปลูกเป็นพวก ไม้แบบนี้นะคะ
เรียกชื่อไม่ถูกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าชื่อเนี่ยบางทีเนี่ยเยอะมากๆจำไม่หมดเลยค่ะ การจัดวางนะคะ ก็ใช้ไอเดียเหมือนกับที่เราทำสวนถาดเลยค่ะ เราก็จะจัดวางว่านหางจระเข้เล็กนะคะ จำชื่อเขาไม่ได้เหมือนกันนะ แต่ละสายพันธุ์ก็จะมีหลากหลายชื่อค่ะแต่ละต้นนะคะก็มีความแตกต่างกันด้วยค่ะ
ค่ะ
อันนี้เราตัดมาแล้วก็มาปักได้เลยนะคะ ขอบอกเลยว่าว่านหางจระเข้เนี่ยเราตัดแล้ววางทิ้งไว้นะคะ จนยางแห้ง แล้วเรานำมาปักนะคะ เขาก็เป็นค่ะ ยิ่งถ้าว่านหางจระเข้ต้นยืดยาวนะคะ ตัดแล้วก็เอามาวางไว้จนแผลแห้งนะคะ แล้วก็เอามาชำนี้เราก็จะได้ว่านหางจระเข้ต้นใหม่นะคะ
แค่นี้
แถมต้นสั้นสวยโดยที่เราไม่ต้องรอหน่อแล้วก็ไม่ต้องรอให้เขาโตเลยค่ะ เพราะว่าเราได้ต้นเก่านะคะ เอามาปลูกค่ะ แต่จะได้ทรงใหม่ที่สวยกว่าเดิมค่ะหลังจากที่เราจัดเรียงจนเสร็จเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เราก็เอามาหาที่วางค่ะ ที่วางเราก็จะมาวางตรงที่เราปลูกแคคตัสนะคะ เสร็จแล้วก็จะรดน้ำค่ะ สำหรับการรดน้ำนะคะ ก็รดน้ำได้เหมือนแคคตัสเลยค่ะ ดาวไม่ได้รดน้ำบ่อยนะ ก็รดสักอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งก็ได้ค่ะและนี่นะคะก็เป็นการนำอิฐบล็อกแตกๆเนี่ยนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ เราเคยทำคลิปเกี่ยวกับการนำอิฐบล็อกแตกๆแบบนี้มาใช้ในการปลูกต้นไม้เหมือนกันนะคะ ก็ตามไปดูกันได้ว่าใครอยากจะใช้ไอเดียนะคะ
หรือ
ในการนำไปปลูกต้นไม้อื่นๆ ก็ได้เหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วก็เอาไปตั้งวางโชว์สวยไปอีกแบบนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราทำเนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ จะได้มีสวนถาดอิฐบล็อกสวยๆเอาไว้ประดับตกแต่งบ้านกันค่ะ ก็ลองเอาไปทำตามกันดูได้นะคะ สวัสดีค่ะ